รายงานผลการปฏิบัติงาน นางไพลดา อวิรุทธพาณิชย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ตั้งอยู่เลขที่ 58 หมู่ 12 ตำบลหนองแวง อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 มีหมู่บ้านในเขตบริการ 6 หมู่บ้าน ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 จำนวน 198 คน บุคลากรจำนวน 20 คน ประกอบด้วย นางไพลดา อวิรุทธพาณิชย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูประจำการจำนวน 13 คน ครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูธุรการ 1 คน นักการภารโรง 2 คน ด้านนโยบายและการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง ได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน สถานศึกษา ICT มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตรงเที่ยงตามหลักธรรมาภิบาล โดยควบคุมระบบคุณภาพการศึกษา ด้วยการมีระบบการประกันคุณภาพภายใน ตามกฎกระทรวงประกันคุณภาพการศึกษา 2561 โดยโรงเรียนได้กำหนดมาตรฐานการศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการกำหนดค่าเป้าหมายของมาตรฐาน โดยการทำแผนพัฒนาการศึกษาที่มุ่งพัฒนาการศึกษา ให้มีการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพการศึกษา รายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อหน่วยงานต้นสังกัด และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมของครู บุคลากร และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีความสัมพันธ์อันดีกับชุมชน ร่วมงานประเพณี กิจกรรมวันสำคัญ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดเวลา ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผลงานที่ปรากฏที่เป็นประจักษ์คือ ผลการทดสอบโอเน็ต นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ค่าเฉลี่ยร้อยละ 40.35 สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบ NT คะแนนด้านภาษาไทย 61.25 ด้านคณิตศาสตร์ 64.50 รวมทั้งสองด้าน 62.87 การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ปี 2562 จำนวน 10 รางวัล ผลการทดสอบการอ่านเขียน ปีการศึกษา 2563 ข้อมูล ณ วันที่ 10 สิงหาคม 2563 ชั้น ป.1 ถึง ป.3 ผลการอ่านอยู่ในระดับดีมาก ผลการเขียนอยู่ในระดับดีมาก ชั้น ป.4 ถึง ป.6 ผลการอ่านอยู่ในระดับดีมาก ผลการเขียนอยู่ในระดับดีมาก ม.1 ถึง ม.3 ผลการอ่านอยู่ในระดับดีมาก ผลการเขียนอยู่ในระดับดี ผลการสอบ RT คะแนน 77.39 สูงกว่าค่าเฉลี่ยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมส่งเสริมตามหลักสูตร มีดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการอบรมครู บุคลากร ให้ใช้แผนการบูรณาการทุกกลุ่มสาระที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนมีกิจกรรมการถอดบทเรียน เพื่อวิเคราะห์หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ซึ่งใช้หลักการสหกรณ์นักเรียนมีส่วนร่วม โดยผ่านคณะกรรมการดำเนินงาน และใช้ระบบการบันทึกบัญชี ที่เป็นรูปแบบของสหกรณ์โดยตรง เป็นการปลูกฝังความซื่อสัตย์ รับผิดชอบ มีวินัยและตรงต่อเวลา การปันผลและเฉลี่ยคืน ปันตามสัดส่วนหุ้นและยอดซื้อแต่ละบุคคล กิจกรรมโรงเรียนธนาคาร โรงเรียนได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีการออมอย่างสม่ำเสมอ รู้หลักการบริหารและการบริการที่ถูกต้อง รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่น และด้านความรับผิดชอบให้กับนักเรียน โรงเรียนเปิดทำการทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ซึ่งปัจจุบันมียอดเงินฝาก 1,340,847 บาท 10 สตางค์ กิจกรรมธนาคารใบไม้ โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง มีต้นไม้ยืนต้นที่ผลัดใบในฤดูแล้งจำนวนมาก โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ เพื่อจัดทำปุ๋ยจุลินทรีย์ กิจกรรมตะกร้าผัก หนูรักผักสีเขียว เป็นกิจกรรมที่นักเรียนชั้นอนุบาลได้ทำสวนผักในตะกร้า ร่วมกับครู ผู้ปกครอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักคุณค่า ประโยชน์ของผักที่ตนเองได้ปลูก และสร้างคุณลักษณะพอเพียงตั้งแต่เล็กๆ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน 904 วปร โรงเรียนเป็นสมาชิกจิตอาสา โดยมีครู บุคลากร และนักเรียนจากชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน ซึ่งปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของจิตอาสาพระราชทาน มีความซื่อสัตย์ เสียสละ อดทน มีศีลธรรม รักษาความสัตย์ มีวินัย และความรับผิดชอบ มีกิริยาวาจาสุภาพเรียบร้อย มีจิตใจเข้มแข็ง และมีทัศนคติที่ดี รักษาวัฒนธรรมประเพณีไทยอันดีงาม ด้านบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา โรงเรียนได้บริหารงบประมาณโดยยึดหลักกฎหมาย ใช้หลักธรรมาภิบาล และเน้นความพอเพียง ประหยัด คุ้มค่า โปร่งใส ตรวจสอบได้ การบันทึกบัญชีเป็นปัจจุบันและถูกต้อง โรงเรียนมีการประชุมคณะครูบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมตัดสินใจ การจัดสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งได้รับการอบรมสัมมนาจากหน่วยงานต้นสังกัด การอบรมออนไลน์ การประชุมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอยู่เสมอ งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่ 2 โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน ประจำปี 2563 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 โรงเรียนบ้านห้วยแคนโนนสูง จะมุ่งมั่นพัฒนา ด้วยสรรพกำลังสติปัญญา เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาแก่นักเรียน ให้สมกับเจตนารมณ์ของหน่วยงานต้นสังกัด ผู้ปกครองชุมชนอย่างต่อเนื่องตลอดไป